4 ความรักค่ะที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ รักอันแรกเลยนะคะ นั่นก็คือคุณต้องรักตัวเองค่ะ หลายคนนะคะที่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าอะไรลึกๆคือเขาเป็นคนที่ไม่รักตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ภูมิใจในตัวเองค่ะ คนแบบนี้บอกเลยว่าประสบความสำเร็จยากมากๆ เพราะว่าแม้แค่คุณจะตั้งเป้าหมายนะ คุณยังไม่กล้าจะตั้งเป้าหมายให้ใหญ่เลย เพราะคุณยังไม่มั่นใจในตัวเอง คุณยังไม่รักตัวเองมากพอ คุณไม่คิดว่าตัวเองดีพอ แล้วก็จะสามารถมีชีวิตที่ดี คู่ควรกับสิ่งที่ดี หรือประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจ ถ้าคุณยังไม่รักตัวเอง หรือยังไม่เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะทำให้คุณประสบความสำเร็จยากมากๆ เราต้องรักตัวเองก่อนเลยนะคะ ข้อที่2นั่นก็คือ รักในสิ่งที่คุณทำค่ะ เราควรจะทำในสิ่งที่เรารัก ครูเนี่ยเห็นมาเยอะมากเลยนะ คือระหว่างทางเนี่ยหมดแรง หมดพลัง หมดไฟ แล้วก็ล้มเลิกไปเยอะมากๆ นั่นเพราะว่าเขาดันไปทำในสิ่งที่เขาไม่ได้รัก ทำในสิ่งที่กระแสสังคมว่าดี พ่อแม่บอกว่าดี เพื่อนบอกว่าดี คนนั้นคนนี้บอกว่าดี ตัวเราเนี่ยก็ไม่มีหลักยึดในใจ ไม่ได้ฟังเสียงข้างในตัวเอง แล้วก็ไปทำในสิ่งต่างๆเนี่ยตามกระแส หรือว่าเอาเงินเป็นตัวตั้งอย่างเดียว พอเราทำอะไรที่มันฝืนกับเนื้อแท้ข้างในของตัวเรา หรือว่าเราไม่ได้รักมันจริงๆสุดท้ายเราก็ทำมันได้แค่แบบแป๊บเดียว หรือทำแบบไม่ตลอดรอดฝั่ง เพราะเราจะรู้สึกเหนื่อย เราจะรู้สึกไม่ชอบ เราจะรู้สึกหมดพลัง เวลาเราเจอปัญหาอุปสรรคเนี่ย เราก็จะหมดแรง แล้วก็ล้มเลิกไปได้ง่ายมากๆ แต่ถ้าคุณรักในสิ่งที่คุณทำหรือได้ทำในสิ่งที่คุณรักจริงๆ คุณจะมีไฟตลอด คุณจะสนุกกับมัน คุณจะไม่รู้สึกเหนื่อย เพลินๆแบบอ้าวเวลาหมดไปแล้วหรอหรืออะไรเงี้ย คุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณรัก ความรักข้อที่3ค่ะ นั่นก็คือรักทีมค่ะ หมดยุคแล้วนะคะ ที่เราจะทำอะไรคนเดียวสำเร็จคนเดียว ต้องใช้ความร่วมมือ ต้องใช้การประสานงานกัน synergy กับผู้อื่น คนเราค่ะไม่สามารถทำทุกอย่างได้ทั้งหมด เราไม่มีจุดแข็งในทุกๆเรื่อง รู้จักในการประสานงานกับผู้อื่น ให้เกียรติและรัก และไว้วางใจกับคนที่เราร่วมงานด้วย งานไหนที่คุณถนัดคุณทำ แต่งานไหนที่คุณไม่ถนัดแบ่งงาน แจกแจงงานให้คนอื่นทำ ต้องร่วมงานกัน ต้องประสานงานกัน ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นำจุดแข็งเนี่ยมาสอดคล้องกัน มันถึงจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญเลยคุณต้องรักทีมงาน เพราะถ้าคุณไม่รักเขา คุณไม่ไว้ใจเขา มันก็ทำงานร่วมกันยาก ถัดมาค่ะ ความรักที่4ค่ะ การรักผู้คนค่ะ คุณไปสังเกตดีๆนะ คนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลก เป็นมหาเศรษฐีนะ คนเหล่านี้ส่วนใหญ่เขาจะรักผู้คนค่ะ เพราะอะไร เวลาเขารักผู้คนน่ะ เขาจะอยากเห็นผู้คนน่ะมีชีวิตที่ดีขึ้น ผลิตภัณฑ์ สินค้าหรือบริการที่เขาคิดขึ้นมาส่วนใหญ่ ก็เพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้คน แล้วเมื่อไหร่ที่สินค้าและบริการของคุณเนี่ย มันยิ่งแก้ pain point ผู้คนได้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งร่ำรวยเท่านั้น คนสำเร็จนะคะ เช่น มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก เขาผลิต Facebook ขึ้นมาเพราะอะไร เขาต้องการเห็นคนเราได้เชื่อมต่อกัน แม่ที่อยู่ห่างไกลลูกได้เชื่อมต่อกัน เพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมาเป็น10 ปี ได้กลับมาเจอกัน เนี่ยค่ะ เป็นเพราะเขารักคนรักเพื่อนมนุษย์ เขาถึงได้คิดผลิตภัณฑ์ของเขาขึ้นมา แล้วพอมันแก้เพนตอบโจทย์ผู้คน นี่แหละค่ะ คือที่มาว่าทำไมเขาถึงร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก เพราะฉะนั้นข้อที่ 4 เลยนะคะ คือคุณต้องรักผู้คนค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ฟังกันมาแล้วนะคะ หวังว่าจะนำความรักทั้ง 4 ข้อนะคะ ไปใช้ในธุรกิจในเป้าหมายของคุณนะคะ รับรองเลยค่ะ ถ้าคุณนะคะนำ4ความรักที่ครู Aui นำมาฝากนะคะ ไปใช้ในการดำเนินชีวิต ไปใช้ในธุรกิจการงานหรือเป้าหมายของเรานะคะ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ